สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนวันนี้มาพบกับครูทรายอีกแล้วนะคะกับวิชาคณิตศาสตร์ป .4 โรงเรียนอนุบาลเคหะบางพลี10 ปีสปชนะคะสำหรับเมื่อวานเราเรียนเกี่ยวกับการหาค่าของเลขโดดในหลักต่างๆไปแล้วนะคะคือเรียนไปทั้งหมด2ชั่วโมงแล้วใช่ไหมคะครูหวังว่านักเรียนคงจะเข้าใจในระดับหนึ่งแล้วนะคะเพราะครูทรายได้ลองตรวจดูนักเรียนมีความเข้าใจมากยิ่งขึ้นนะคะแล้วก็เมื่อวานมีโจทย์ข้อ1ผิดอยู่นิดนึงนะคะที่ครูทรายได้เขียนโจทย์ไปคือดูโจทย์ผิดไปนิดนึงแต่วิธีการคิดยังถูกต้องนะคะเดี๋ยวยังไงครูทรายจะตรวจสมุดให้อีกทีหลังจากที่เราเจอกันในตอนช่วงที่โควิดหมดแล้วนะคะวันนี้เราจะมาเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหานะคะในโจทย์ปัญหาเนี่ยโจทย์ปัญหาครั้งนี้จะเรียนเกี่ยวกับโจทย์ปัญหาการบวกและการลบนะคะก็คือเราจะเรียนโจทย์ปัญหาการบวกการลบที่มีจำนวนนับมากกว่า 100,000 คุณครูทรายเนี่ยจะสอนจะพานักเรียนเนี่ยวิเคราะห์โจทย์นะคะว่าในแต่ละข้อเนี่ยเป็นบวกหรือเป็นลบจะบอกแนวทางการคิดนะคะเริ่มเลยค่ะข้อที่1ค่ะปีที่แล้วบริษัทส่งออกสินค้าได้ 534,000 กล่องปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้ว 35,000 กล่องปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้กี่กล่องเมื่อเราได้โจทย์มาแล้วเราต้องคิดก่อนว่าโจทย์สิ่งที่โจทย์ถามคืออะไรสิ่งที่โจทย์บอกคืออะไรนะคะเริ่มเลยสิ่งที่โจทย์ถามเนี่ยก็คือปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้กี่กล่องนี่คือสิ่งที่โจทย์ถามนะคะนักเรียนต้องรู้ว่าเขาถามว่าปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้กี่กล่องต่อไปสิ่งที่โจทย์บอกก็คือสิ่งที่โจทย์ให้มานั่นเองก็คือปีที่แล้วบริษัทส่งออกสินค้าได้ 534,000 กล่องปีนี้ส่งออกสินค้าได้มากกว่าปีที่แล้ว 35,000 กล่องนี่คือสิ่งที่โจทย์ให้มานะคะนักเรียนต้องรู้ละเสร็จแล้วลองมาดูว่าเขาเปรียบเทียบอะไรเขาเปรียบเทียบปีที่แล้วกับปีนี้วิธีคิดนักเรียนก็เขียนแบบนี้เลยค่ะปีที่แล้วแล้วก็ปีนี้นะคะเสร็จแล้วครูทรายเนี่ยจะให้หนูอะลากเส้นหรือใช้สีก็ได้สักแท่งหนึ่งนะคะสีอะไรก็ได้ปีที่แล้วส่งออกสินค้าครูทรายก็จะลากครูทรายก็จะลากไปก่อนอันนี้คือปีที่แล้วนะส่งออกสินค้าได้ 53,000 ให้ 534,000 กล่องนะคะเสร็จแล้วปีนี้เด็กๆไปดูก่อนปีที่แล้วส่งออกได้เท่านี้ปีนี้ส่งออกได้มากกว่าปีที่แล้วปีนี้มากกว่าเส้นสีชมพูของเขาก็จะยาวกว่าในวิธีการทำนะคะ ปึ๊บยาวกว่า เขาถามว่ามากกว่าอยู่ 35,000 กล่อง ก็มันจะอยู่ตรงนี้ใช่ไหมลูก นี่ 35,000 กล่อง นี่เสร็จแล้วเขาถามว่าปีนี้ก็คืออันนี้ใช่ไหมคะ คือแถวนี้ ว่าปีนี้เนี่ยส่งออกสินค้าได้กี่กล่อง ปีนี้คือเส้นสีชมพูตรงนี้ เด็กๆรู้ตรงนี้แล้ว เด็กๆรู้ตรงนี้แล้ว เขาถามปีนี้ เด็กๆก็นำมารวมกัน ก็จะได้เส้นสีชมพูทั้งหมด ใช่ไหมคะ ก็คือปีนี้บริษัทส่งออกสินค้านั่นเอง เด็กๆก็นำมาบวกกันโดยนำ 534,000 บวกกับ 35,000 นะคะ เท่ากับช่องสี่เหลี่ยม นั่นแหละ ได้ประโยคสัญลักษณ์มาแล้วนะคะ ต่อไป เราก็มาเขียนดังนั้น ปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้ เอาเขียนเลย ปีนี้ บริษัท ส่งออกสินค้าได้ คือวันนี้เราจะไม่ให้เด็กๆแสดงวิธีทำ ครูจะให้หนูไปคิดในสมุดทดหรือเศษกระดาษก่อน เด็กๆมีหน้าที่เขียนวิธีคิดแบบนี้ เขียนประโยคสัญลักษณ์ ดังนั้นและตอบนะคะ เราจึงไปคิดในเศษกระดาษกันเริ่มเลย 534,000 กล่อง บวกกับ 35,000 กล่อง บวกเลย 0 0 0 9 6 5 ได้คำตอบแล้ว อันนี้ในเศษกระดาษนะคะ เด็กๆก็นำมาเลย ดังนั้นปีนี้บริษัทส่งออกสินค้าได้ 569,000 อย่าลืมหน่วยเด็ดขาด กล่องนะคะ แล้วก็เขียนเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ มีหน่วยเป็นกล่องด้วย ผ่านไปแล้ว1ข้อ สังเกตไหมคะ ว่านักเรียนเจอคำว่ามากกว่า มันไม่จำเป็นต้องลบเสมอไปนะคะ ให้นักเรียนลองเปรียบเทียบว่าเขาเอาอะไรมาเปรียบเทียบกัน แล้วให้ลากเส้นเนี่ยตามความจริงนะคะ เด็กๆใช้บรรทัดรองนะลูก อย่าทำแบบใช้มือลากนะคะ ต่อไป เดือนนี้โรงงานผลิตสินค้าได้ 250,450 ชิ้น ผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้ว 30,480 ชิ้น เดือนที่แล้วโรงงานผลิตสินค้าได้กี่ชิ้น โจทย์ถามค่ะนักเรียน โจทย์ถามอะไรเอ่ย ก็คือเดือนที่แล้วโรงงานผลิตสินค้าได้กี่ชิ้น นี่คือโจทย์ถามนะคะ โจทย์บอกก็คือสิ่งที่เขาบอกจำนวนมานั่นเอง สิ่งที่โจทย์บอกก็คือ เดือนนี้โรงงานผลิตสินค้าได้ 250,450 ชิ้น ผลิตได้มากกว่าเดือนที่แล้ว 30,480 ชิ้น นี่คือสิ่งที่โจทย์บอกนะคะ ทีนี้เราก็มาคิดดีกว่าว่าเราจะนำอะไรมาเป็นวิธีคิดมาเปรียบเทียบกัน ก็เห็นชัดเจนเลยว่าเดือนนี้กับ เดือนที่แล้ว เด็กๆก็เขียนเลย เดือนนี้ เดือน ที่แล้ว โอเค แล้วก็ใช้สีครูทรายใช้สีชมพูนะคะ เริ่มเลย เดือนนี้โรงงานผลิตสินค้าได้เท่านี้ อ่ะ ลากเส้นไปก่อน เอาพอประมาณนะลูกนะ เดือนนี้เนี่ย ได้ 250,450 ชิ้น โอเค แล้วเขาบอกต่อว่าเดือนนี้ เนี่ยมันมากกว่าเดือนที่แล้ว คำว่ามากกว่าเดือนนี้ เส้นชมพูต้องยาวกว่าใช่ไหมคะ แสดงว่าเดือนที่แล้วสั้นกว่า เด็กๆก็เริ่มต้นพร้อมกันแต่สั้นๆหน่อย โอเค อ่ะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าเดือนนี้มากกว่าเดือนที่แล้วอยู่ 30,480 ชิ้น ตรงนี้ก็หมายความว่าตรงนี้ค่ะ 30,480 ชิ้นค่ะ เนี่ยค่ะ ตรงนี้นะลูกนะ เสร็จปุ๊บ ถามว่าเดือนที่แล้ว อ่ะ เดือนที่แล้วอยู่นี่ โรงงานผลิตสินค้าได้กี่ชิ้น เขาถามแถบชมพูของเดือนที่แล้วค่ะ ก็เกิดจากตรงนี้ใช่ไหมลูก ก็คือ วิธีการทำเด็กๆก็ต้องนำเดือนนี้หักออกในส่วนที่ได้มากกว่า ก็จะได้ของเดือนที่แล้ว ใช่ไหมคะ ดูจากภาพนะ เดือนนี้ หักออก ก็จะได้ส่วนของเดือนที่แล้ว หักออกก็คือการลบออกนั่นเอง 250,450 นะคะ ลบ 30,480 ชิ้น เท่ากับสี่เหลี่ยม เราก็นำไปคิดในกระดาษทดได้เลย เริ่มเลยค่ะ อันนี้ครูทรายไม่มีกระดาษทดนะ ครูก็จะทำตรงนี้ให้หนูดูนะคะ 0 ลบ 0 ได้ 0 5 ยืม 4 ค่ะ เหลือ 3 5 เป็น 15 นะคะ 15 ลบ 8 เหลือ 7 ค่ะ 3 ลบไม่ได้ ยืม 0 ค่ะ 0 ไม่ได้อีกยืม 5 เหลือ 4 จาก 0 กลายเป็น 10 3 ยืม 10 เหลือ 9 ค่ะ 3 กลายเป็น 13 13 ลบ 4 เหลือ 9 ค่ะ 9 ลบ 0 ได้ 9 4 ลบ 3 ได้ 1 ชัก 2 ลงมา เพราะ 2 ไม่มีตัวลบนะคะ เมื่อได้คำตอบแล้วเด็กๆก็เขียนว่า ดังนั้นเดือนที่แล้วโรงงานผลิตสินค้าได้ จุดๆๆชิ้น เขียนเลย ดังนั้นเดือนที่แล้ว โรงงาน ผลิต สินค้า ได้ 219,970 หน่วยเป็นชิ้นค่ะ แล้วก็เขียนเป็นเลขไทย 219,970 ชิ้นนะคะ ใส่ลูกน้ำให้เรียบร้อย เห็นไหมคะว่าใน2ข้อที่ผ่านมา มีคำว่ามากกว่าอยู่เหมือนกันเลย แต่วิธีคิดก็ยังเป็นบวกกับลบนะคะ เด็กๆอย่าตัดสินใจโดยการไม่ลองเขียนวิธีคิดนะคะ เด็กๆลองเขียนวิธีคิดก่อน หนูก็จะได้ทำได้ถูกต้องนะคะ ครูขอยกตัวอย่างอีกสักหนึ่งข้อนะคะ พี่มีรายได้ทั้งปี 845,000 บาท น้องมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่าของพี่ 68,000 บาท น้องมีรายได้ทั้งปีกี่บาท โจทย์ถามอะไรเอ่ย โจทย์ถามว่าน้องมีรายได้ทั้งปีกี่บาท เสร็จแล้วโจทย์บอกว่า พี่มีรายได้ทั้งปี 845,000 บาท น้องมีรายได้ทั้งปีน้อยกว่าของพี่ 68,000 บาท หลายคนเริ่มคิดออกแล้วว่า เอ๊ะ มันจะเป็นบวกเป็นลบครู เด็กๆเริ่มคิดออกแล้ว เพราะว่าได้ดูตัวอย่างมา2อันแล้วใช่ไหมคะ ไหนลองตอบอยู่ที่บ้านสิคะว่าวิธีคิดเราจะใช้อะไรเอ่ย ความแตกต่างก็คือพี่กับน้อง เขียนเลย พี่น้อง ดูรายได้สิ พี่มีรายได้ 800,000 เด็กๆก็ลากของครูสีชมพูเหมือนเดิม เด็กๆเอาสีอะไรก็ได้นะคะ สีไม้มาลากสักนิดนึง พี่มีรายได้ 845,000 บาทนะคะ เสร็จแล้วเขาบอกว่าน้องมีรายได้น้อยกว่าพี่ แสดงว่าเส้นสีชมพูของน้องจะสั้นกว่า ใช่ไหมคะ นี่ของน้องสั้นกว่า แค่นี้ เสร็จแล้วเขาบอกว่า น้องมีรายได้น้อยกว่าพี่ 68,000 บาท นี่เลยตรงนี้ก็จะเป็น 68,000 บาท เอาเขียนให้มันสวยๆหน่อยเนาะ เอาหายไปเลย ตรงนี้นะคะ 68,000 บาท โอเค เสร็จแล้วเขาถามว่าน้องมีรายได้กี่บาท น้องอยู่นี่ น้องคือเส้นชมพูสั้นๆใช่ไหมคะ การที่จะหาอันที่น้อยๆเนี่ยก็คือต้องเอาของพี่ มาลบกับส่วนที่น้อยกว่า ก็จะได้ของน้องใช่ไหมคะ ก็คือการหักออกนั่นเอง เส้นที่สั้นกว่าดูง่ายๆ ถ้าเส้นมันสั้นกว่า เขาให้หาเส้นที่สั้นกว่า เด็กๆเอาไปลบได้เลย เหมือนข้อนี้ค่ะ เห็นไหม เขาให้หาเดือนที่แล้ว เดือนที่แล้วเส้นสั้นกว่า เด็กๆก็เอาตัวที่มากลบตัวที่น้อย แต่กรณีข้อนี้บวก เป็นการบวกเพราะว่าปีนี้เส้นมันยาวกว่า เห็นไหมลูก เขาถามเส้นนี้ เด็กๆก็เอามารวมกันนั่นเอง ไปกลับไปดูข้อสุดท้ายกัน ประโยคสัญลักษณ์ 845,000 ค่ะ บวกกับ 68,000 ค่ะ อุ้ยคุยผิดค่ะ <laughs> ลบ เมื่อกี้เราเพิ่งคุยกันเองเมื่อกี้ ลบ 68,000 ค่ะ เท่ากับสี่เหลี่ยม เขียนให้สวยงามนิดนึง โอเค เราไปคิดในเศษกระดาษเหมือนเดิม 845,000 ลบกับ 68,000 0 ลบกันได้เลย 5 ไปยืม 4 4 เหลือ 3 5 เป็น 15 15 ลบ 8 เหลือ 7 ค่ะ 3 ลบไม่ได้ไปยืม 8 เหลือ 7 3 กลายเป็น 13 13 ลบ 6 เหลือ 7 ค่ะ 7 ไม่มีตัวลบชักลงมาเป็น 7 ค่ะ ตอบได้เลย ดังนั้นทวนคำถามไปเลย ดังนั้นน้องมีรายได้ทั้งปีจุดๆบาท เริ่มเลย ดังนั้นน้อง มี รายได้ ทั้งปี 777,000 บาทค่ะ ตอบเป็นเลขไทยให้เรียบร้อยนะคะ ครูสอนแนวคิดไปแล้ว วันนี้ครูทรายยกตัวอย่างให้ทั้งหมด 3 ข้อนะคะ เดี๋ยววันนี้ครูทรายจะให้หนูทำทั้งหมด 4 ข้อ โดยการทำแค่วิธีคิด เด็กๆก็วาด แบบนี้ลงไป เขียนกำกับให้เรียบร้อย มีประโยคสัญลักษณ์ ดังนั้นพร้อมมีหน่วยด้วย แล้วก็ตอบให้เรียบร้อยนะคะ มี 4 ข้อ ครูทรายให้ทำในแบบฝึกหัดหน้า 36 37 นะคะ วันนี้เราจะไม่ทำในสมุด นะคะ แบบฝึกหัดที่ 2.9 เช่น ข้อที่ 1 เนี่ย เขาลอกโจทย์ให้หนูเรียบร้อยแล้วสบายมากเลย วิธีคิด พิษณุต้องการซื้อรถยนต์กับมีเงินอยู่แล้ว การเปรียบเทียบก็คือเปรียบเทียบความต้องการซื้อรถยนต์กับเงินใช่ไหมลูก นักเรียนก็ต้องเขียนว่าพิษณุต้องการซื้อรถยนต์กับพิษณุมีเงิน ซื้อรถยนต์ก็ลากไป เพราะว่าราคารถยนต์มันมากกว่าใช่ไหมคะ คือ 1,500,000 กับ มีเงินอยู่แล้วเท่านี้ มันก็จะเป็นเส้นยาวกับเส้นสั้น เด็กๆก็ลองเปรียบเทียบดูเหมือนของครูทรายนะคะ แล้วก็เขียนประโยคสัญลักษณ์ ดังนั้นตอบ ตามที่ตัวอย่างสอนเลย วันนี้มีทั้งหมด 4 ข้อนะคะ ให้นักเรียนตั้งใจวิเคราะห์โจทย์ พยายามนะคะ พอดีว่ามันจะไม่ยากเท่าไหร่ เพราะครูทรายสอนวิธีคิดไปแล้ว ให้นักเรียนลากเส้นดูนะคะ ใช้ดินสอสี ดินสอไม้อะค่ะ ลากไปเลย ง่ายๆนะคะ โอเคค่ะสำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ เดี๋ยวพบเจอกับกันวันจันทร์นะคะ ยังเป็นเรื่องโจทย์ปัญหาอยู่อีกสัก1ชั่วโมงนะคะ ก็จะจบบทที่2ค่ะ สำหรับวันนี้มีเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ